สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูรถ Isuzu นะครับ Isuzu ตัวนี้เป็น Isuzu Dmax Highlander นะครับ เป็นโฉมแรกนะฮะ ไอตัว Isuzu Dmax Highlander ตัวนี้นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Common Rail นะครับ iTech 3.0 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 cc นะครับ คือ Highlander ของโฉมนี้นะฮะ Highlander ของโฉมเนี้ยถ้าเป็นเครื่องตัว เรียกว่าตัวเทอร์โบนะครับ ตัวเทอร์โบที่เป็นตัวเครื่องตัวแรกนะฮะจะไม่มีนะฮะน่าจะไม่มี นะฮะน่าจะไม่มีตัว Highlander ออกมา มันจะออกมาตอนที่เป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะครับ ก็คือปรับเครื่องใหม่นะฮะปรับเครื่องใหม่ให้เป็นตัว Common Rail แล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 3,000 ไอตอนที่ออกมานะฮะ ตอนที่รุ่นนี้ออกมาในช่วงแรกนะฮะเครื่อง 3,000 เนี่ย ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ คือเครื่องใหญ่ๆพวกแรงม้าสูงๆอะไรพวกนี้ จะได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ยุคปัจจุบันยุคที่น้ำมันแพงนะฮะยุคที่ ทุกท่านพยายามประหยัดนะฮะเครื่อง 3,000 เลยได้รับความนิยม ลดน้อยลงไปนะครับ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเครื่องที่มันเป็นเครื่อง 2.5 นะฮะได้รับความนิยมสูงกว่า นะฮะถ้าเป็นของ D-Max เครื่อง 2.5 นี่ จะราคา เรียกว่าทำราคาได้ดีกว่านะฮะคือขาย เวลาขายเนี่ยเครื่อง 3,000 กับเครื่อง 2,500 เนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาแทบจะเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ ความนิยมมันลดน้อยลงอะเนาะเครื่อง 3,000 หลายท่านก็กลัวนะครับ กลัวเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะฮะของตัวมันเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้กระจังหน้านะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นออกแนวเหมือนจะปรับออกมาใหม่นะฮะก่อนจะเปลี่ยน ก่อนมันจะเปลี่ยนลุคเลยนะฮะก่อนจะเปลี่ยนเป็น big mirror change นะฮะก็คือจะเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกระจังเปลี่ยน ได้หลายตัวเลยภายในเปลี่ยนใหม่นะฮะไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ คือออกมาไม่กี่ปีก็เปลี่ยนโฉมเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบตัวเดิมอยู่นะครับ ไฟหน้าแบบตัวเดิมอยู่ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า เป็นซี่ใหญ่นะฮะเป็นซี่ใหญ่ มีไฟตัดหมอกนะครับ ออปชันค่อนข้างจะมาครบเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างจะครบเลย มีไฟมุมนะครับ ไฟมุมตรงไฟตรงกระจกมองหลังนะฮะมีบันไดข้าง มี ล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวนะล้อแม็กขอบ เท่าไหร่เอ่ยขอบ 16 นิ้วนะครับล้อแม็กขอบ 16 นิ้ว กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดกับสีดำ จะตัดสีดำตรงนี้นะฮะมือจับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อเป็นซุ้มแท้นะครับ เป็นซุ้มแท้ ตัวนี้มีโลโก้ Cab 4นะครับ เป็น Highlander นะฮะ เดี๋ยวอธิบายให้คุณลูกค้าฟังอย่างนี้เนาะ Cab 4นะฮะหลายท่านก็จะไม่เข้าใจนะครับ เวลามาดูรถอีซูซุนะฮะเอ๊ะทำไมชื่อมันเยอะจังนะฮะจริงๆจริงๆมันก็เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะก็คือเป็น D-Max เป็นหลักนะฮะ แต่ทีเนี้ยไอรุ่น <coughs> ต่างๆของ Isuzu เนี่ยฮะเขาจะตั้งชื่อไปเลยนะจะไม่เรียกว่าแบบประมาณว่ารถสี่ประตูนะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เรียกอย่างนั้นนะฮะเขาจะตั้งชื่อไปเลยคือ Cab 4นะฮะ Cab 4ของ Isuzu เนี่ยหมายความว่ารถ4ประตูนะครับหมายความว่ารถ4ประตู นะฮะแต่ถ้าเป็นHighlander นะฮะ Highlander หมายความว่ารถยกสูงนะครับรถยกสูงขับเคลื่อน2ล้อนะฮะถ้าเป็น Highlander ชื่อของเขานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น รุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จะเรียกว่าโรดิโอนะฮะจะเรียกว่าโรดิโอก็คือเขาจะเรียก ตั้งชื่อไปเลยอ่ะตั้งชื่อไปเลย ของอีซูซุนะอย่าง อะไรอีกล่ะอย่างตัว หัวเดียวนะฮะรถตอนเดียวอย่างเงี้ยก็จะไม่เรียกว่า single cab นะจะเรียกทับชื่อไปเลยคือรุ่นว่า Spark นะฮะของอีซูซุจะตั้งชื่อนะแล้วก็มี generation ของเขาก็จะเป็น Gold Series อย่างเงี้ยนะก็จะ มีอยู่ยุคนึงก็จะออกเป็น Gold Series เป็น Platinum นะฮะเป็น Super Platinum อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเป็น คือตั้งเป็นชื่อเลยอ่ะมันก็โอเคนะฮะเพราะว่าทุกๆครั้งนะฮะที่อีซูซุเปิดตัวนะฮะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะฮะก็เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮา ในตลาดของรถกระบะได้มากเลยนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดเทคโนโลยีออกมาเนี่ยคู่แข่งตามแทบไม่ทันเลยนะฮะ เป็นยี่ห้อรถที่ใส่ของมาค่อนข้างจะเวอร์เลยนะฮะเป็นเทคโนโลยีเป็นสมรรถนะอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยยอมชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะฮะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกว่าครบครันนะฮะก็จะไม่ทำอะไรแบบแหกเวอร์ไปนะอย่างอาทิเช่นเนาะ ยกตัวอย่างอย่างรถมิซูอะไรพวกเนี้ยรถมิซูก็จะชอบแบบ แรงเลยนะฮะเน้นความแรงเป็นหลักเลยอันนั้นก็จะแหกตลาดไปเลยว่าต้องแรงอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกรถตระกูลฟอร์ดอย่างเงี้ยฟอร์ดก็จะเน้นแกร่งนะฮะใส่เหล็กใส่ของอะไรมาแน่นเปี้ยเลยก็จะแหกออกไปเลยก็คือแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็น Isuzu จะมาครบเลยนะฮะจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามาครบเลยก็คือ ทั้งเรื่องของความทนนะฮะความทนความแรงสมรรถนะต่างๆบริการหลังการขายนะครับ ไปจนถึงการทำราคาในตลาดเวลาคุณลูกค้าซื้อไปนะฮะซื้อไปก็ไม่ค่อยขาดทุนเพราะว่ารถพวกนี้ไม่ราคาไม่ค่อยตกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะฮะ <coughs> คันนี้ที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยเป็น4ประตูนะครับ แต่ว่าหุ้มเบาะมานะฮะ อันนี้ก็ เจ้าของรถเดิมก็หุ้มเบาะมา แต่ถือว่าดีนะครับ เพราะหุ้มเป็นหนังเลย ตัวนี้หุ้มเป็นหนังเลย เป็นดำตัดแดงนะครับ แต่จริงๆน่าจะเป็นสี ออกสีครีมครีมอ่ะ สีขาวๆนะครับ คอนโซลยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ คอนโซลเป็นแบบเดิม ตัวนี้คอนโซลจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ ไอ้แผงช่องอันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆ จะไม่เหมือนตัวนั้นจะเป็นกลมๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นกลมนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูภายในก่อน อีซูซุ ตัวนี้นะฮะก็ คอนโซลยังเป็นแบบแรกอยู่นะฮะ เป็นสีออก เงินเงิน สีเหมือนเงินเงินเข้มนะครับ จะไม่ออกสีดำนะครับ หน้าปัดไม่เป็นดิจิตอลนะครับ หน้าปัดเป็นหน้าปัดธรรมดา เอ้ยไม่ใช่ daylight นะฮะ เป็นกึ่งดิจิตอลอยู่นะฮะ มี เข็มไมล์นะฮะ บอกรอบบอก กิโลนะครับ กล้องไม่ซูม ก็อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ มีครบหมด แต่ถ้าเป็นตัวโรดิโอนะครับ เป็นตัวโรดิโอที่เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อื่นด้วยไอ้พวกบอกตัวเอียงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า พักหลังๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่แฟน 4 wheel จริงๆนะฮะ รถ4ประตูก็ได้รับความนิยมน้อยลงเหมือนกันนะครับ ก็จะสู้พวกตัว Highlander ไม่ได้นะฮะ ตัวยกสูงที่ขับเคลื่อน2ล้อ เป็นเครื่อง 2005 อะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยคนหาเยอะนะครับ ได้รับความนิยมสูง คันนี้ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ อันนี้ ปรับ กระจกมองหลังไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจก กระจกไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ <coughs> ตัวล็อกก็อุปกรณ์พื้นฐานก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันภายในเงียบนะครับ ภายในเงียบมาก คือรถ Isuzu เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นระดับตำนานของเขานะครับ ต้องบอกว่ามันมีสโลแกนอยู่นะฮะ มันมีสโลแกนของเขาก็คือ เงียบพังนะครับ เงียบพังดังวิ่งนะฮะ ก็คือรถ Isuzu เนี่ย เครื่องจะค่อนข้างดังมากนะฮะ ดังไปถึงห้องคนขับเลยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังจนแบบเรารำคาญนะ คือมันดังแบบเหมือนยังไงอะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ <coughs> มันจะดังแบบที่คนขับชอบอะ คือเราได้ยินเสียงเครื่องเราไปด้วยนะฮะ แล้วขับไปด้วยมันก็จะนิ่มๆเงียบๆ แต่ว่าได้ยินเสียงเครื่องเหมือนคล้ายๆพวกรถ เหมือนพวก BMW ที่เป็นเครื่องดีเซลนะฮะก็จะไม่เงียบนะฮะรถอย่าง BMW ไม่เงียบเครื่องจะดังเข้ามาในห้องคนขับนะฮะแต่ว่าขับสนุก อ่ะแล้วก็เครื่อง คือเครื่องอะดังแต่ว่ารถอะเงียบนะฮะผมอธิบายไม่ถูกนะ <laughs> ต้องได้ลองมาให้ลองขับดูนะฮะแต่ไอตัวเนี้ย เครื่อง iTech นะฮะเครื่อง iTech DDI Turbo Intercooler นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแนว Isuzu ไปเลยนะฮะไปเลยก็คือเครื่องจะไม่ดังเหมือนเดิมฮะตัวนี้จะเงียบ มีเสียงคำรามเข้ามานิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเครื่องเทอร์โบเนี่ยของตัวเนี้ยใหญ่มากนะครับ มีหลายท่านเปลี่ยนเทอร์โบตัวเนี้ยไปใส่พวกวีโก้พวกอะไรเนี่ยโอ้โหขับแทบยกล้อนะฮะเทอร์โบใหญ่มากนะฮะ มี iTech นะฮะควบคุมคอมพิวเตอร์โดยระบบเรียกว่า iTech นะครับถือว่าทันสมัยมาก ไอตัวนี้เป็นตัวฝาสีทองนะฮะขอบสี ดำนะครับ โดยรวมรถ อีซูซุก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คืออุปกรณ์พื้นฐานเนี่ย ถือว่าทำได้ออกมาดีมากๆนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ผมชอบเครื่องตัวนี้มากเพราะมันค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ เอาเป็นถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาลองขับIsuzu Dmax ดูนะครับ มีหลายรุ่นหลายคันให้ลองขับนะครับ ว่าชอบรุ่นประมาณไหนก็ จะได้ พาลองขับเนาะ <laughs> คือบางทีอธิบายไม่ค่อยถูกนะฮะเวลามันวิ่งอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ